EP ศูนย์เจ็ด สำหรับ episode นี้เราจะอัปเดตสถานการณ์ตึงเครียด อิหร่าน-อิสราเอล ซึ่งจะนำเสนอในหัวข้อ แลกเปลี่ยนโจมตีและคำข่มขู่ โดยสถานการณ์ล่าสุดระหว่างอิหร่านและอิสราเอลยังคงตึงเครียด โดยทั้งสองฝ่ายมีการแลกเปลี่ยนการโจมตีและคำข่มขู่ อิหร่านได้เปิดฉากโจมตีด้วยขีปนาวุธใส่อิสราเอลตอนกลาง ทำให้เกิดเพลิงไหม้ในเมืองโฮลอน ขณะที่อิสราเอลยังคงโจมตีอิหร่านอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเป้าไปที่สถานที่สำคัญทางทหารและนิวเคลียร์ สามารถสรุปประเด็นสำคัญได้ดังนี้ การโจมตีด้วยขีปนาวุธ อิหร่านโจมตีเมืองไฮฟาทำให้มีผู้บาดเจ็บ สาม ราย และสร้างความเสียหายต่ออาคารในเมือง การโจมตีตอบโต้ อิสราเอลโจมตีเมืองโครามาบาดในอิหร่าน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้า คน และเจ้าหน้าที่และทหารจากกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลเสียชีวิต สิบห้า นาย ท่าทีของผู้นำโลก ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียกล่าวว่า รัสเซียได้แจ้งให้อิสราเอลทราบอย่างต่อเนื่องว่า อิหร่านไม่มีเจตนาที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐตำหนิผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติ ที่บอกว่าไม่มีหลักฐานว่าอิหร่านกำลังสร้างอาวุธนิวเคลียร์ เกี่ยวกับความพยายามในการลดความตึงเครียด อิหร่านยังคงเปิดกว้างสำหรับการทูต แต่การโจมตีของอิสราเอลต้องหยุดก่อน รัสเซียแสดงความเต็มใจที่จะช่วยไกล่เกลี่ยความตึงเครียดระหว่างอิหร่าน อิสราเอล และสหรัฐอย่างต่อเนื่อง ข้อตกลง เจ ซี พี โอ เอ กำหนดให้อิหร่านครอบครองยูเรเนียมที่ได้รับการเพิ่มความบริสุทธิ์เพียง สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานด้านพลังงานนิวเคลียร์พลเรือน และการวิจัย แต่ไม่เพียงพอสำหรับการสร้างอาวุธนิวเคลียร์
สรุปสถานการณ์อัปเดตเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน อิหร่านได้มีการเปิดฉากโจมตีด้วยขีปนาวุธในตอนเช้าตรู่ใส่อิสราเอลตอนกลาง ทำให้เกิดเพลิงไหม้ในเมืองโฮลอน ขณะเดียวกันก็มีรายงานการโจมตีหลายครั้งของอิสราเอล รวมถึงการโจมตีที่เมืองอิสฟาอานของอิหร่าน ซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ที่สำคัญ รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่าน อับบาส อาราคชี กล่าวว่าอิหร่านยังคงเปิดกว้างสำหรับการทูต แต่การโจมตีของอิสราเอลต้องหยุดก่อน โดยระบุว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านมีจุดมุ่งหมายเพื่อสันติ พลเอกเอยาวซาเมีย หัวหน้าคณะเสนาธิการทหารของอิสราเอล เตือนว่าประเทศของเขาควรเตรียมพร้อมสำหรับการรณรงค์ที่ยืดเยื้อกับอิหร่าน เนื่องจากการโจมตีของอิสราเอลในประเทศเข้าสู่วันที่ เก้า แล้ว ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้ตำหนิผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติทูซีกับบาดโดยระบุว่าเธอผิดที่บอกว่าไม่มีหลักฐานว่าอิหร่านกำลังสร้างอาวุธนิวเคลียร์ สำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ ไอ เอ อี เอ เตือนถึงอันตรายจากการปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีและสารเคมีภายในโรงงานนิวเคลียร์นาทันส์ของอิหร่าน หลังจากการโจมตีของอิสราเอล แต่ปัจจุบันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงของกัมมันตภาพรังสีภายนอกโรงงาน
เดียวกับประเด็น อิหร่านยังคงเปิดกว้างสำหรับการทูต ขณะที่อิสราเอลยังคงตั้งมั่นในการโจมตีต่อไป สถานการณ์ล่าสุดระหว่างอิหร่านและอิสราเอลยังคงตึงเครียด โดยทั้งสองฝ่ายมีการแลกเปลี่ยนการโจมตีและคำข่มขู่ ในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ อิสราเอลได้โจมตีสถานกงสุลอิหร่านในดามัสกัส ประเทศซีเรีย ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายคน รวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่าน อิหร่านได้ตอบโต้ด้วยการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธใส่อิสราเอล และอิสราเอลได้โจมตีตอบโต้ใส่อิหร่าน ในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ อิหร่านได้โจมตีด้วยขีปนาวุธใส่อิสราเอล และอิสราเอลได้โจมตีตอบโต้ใส่อิหร่านอีกครั้ง สถานการณ์ยังคงตึงเครียด และทั้งสองฝ่ายยังคงมีการข่มขู่และโจมตีกันอย่างต่อเนื่อง อิหร่านยังคงเน้นย้ำถึงความสำคัญของการทูตและความพยายามในการลดความตึงเครียด ในขณะที่อิสราเอลยังคงตั้งมั่นในการป้องกันตนเอง และโจมตีตอบโต้ต่อการโจมตีจากอิหร่าน และกลุ่มที่สนับสนุนอิหร่าน เช่นฮิสบอลเลาะห์และกลุ่มฮูตีในเยเมน
การโจมตีทุกขีปนาวุธของอิหร่านในเมืองไฮฟาทำให้มีผู้บาดเจ็บ สาม รายตามรายงานของฮาเรส สื่อข่าวของอิสราเอล ผู้บาดเจ็บทั้ง สาม รายยังคงเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลรามบัม โดยหนึ่งในนั้นมีอาการสาหัส ตามคำกล่าวของโฆษกโรงพยาบาลมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยหลายรายที่ได้รับการปล่อยตัวจากการดูแลของโรงพยาบาลแล้ว ตามรายงานข่าว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่อิหร่านยิงขีปนาวุธใส่อิสราเอล โดยเฉพาะเมืองไฮฟาทางตอนเหนือของประเทศทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายสิบราย และสร้างความเสียหายต่ออาคารในเมือง ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย กล่าวว่า รัสเซียได้แจ้งให้อิสราเอลทราบอย่างต่อเนื่องว่าอิหร่านไม่มีเจตนาที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ตามรายงานของสำนักข่าว อาร์ ไอ เอ Novosti ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ กล่าวว่าผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติของเขาผิดพลาด เมื่อเธอให้การว่าอิหร่านไม่ได้สร้างอาวุธนิวเคลียร์ ก่อนหน้านี้ รัฐมนตรีต่างประเทศมิคาอิล บ็อกดานอฟ บอกกับอัลจาซีราว่าปูตินได้แสดงความเต็มใจของมอสโกที่จะช่วยไกล่เกลี่ยความตึงเครียดระหว่างอิหร่าน อิสราเอล และสหรัฐอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ตามข้อตกลง เจ ซี พี โอ เอ อิหร่านได้รับอนุญาตให้ครอบครองยูเรเนียม ที่ได้รับการเพิ่มความบริสุทธิ์เพียง สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานด้านพลังงานนิวเคลียร์พลเรือนและการวิจัย แต่ไม่เพียงพอสำหรับการสร้างอาวุธนิวเคลียร์
สถานการณ์ตึงเครียดระหว่างอิหร่านและอิสราเอลยังคงดำเนินต่อไป โดยทั้งสองฝ่ายมีการแลกเปลี่ยนการโจมตีและคำข่มขู่อย่างต่อเนื่อง อิหร่านได้เปิดฉากโจมตีด้วยขีปนาวุธใส่อิสราเอลตอนกลาง ทำให้เกิดเพลิงไหม้ในเมืองโฮลอน ขณะที่อิสราเอลยังคงโจมตีอิหร่านอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเป้าไปที่สถานที่สำคัญทางทหารและนิวเคลียร์ ประเด็นสำคัญ การโจมตีด้วยขีปนาวุธ อิหร่านโจมตีเมืองไฮฟา ทำให้มีผู้บาดเจ็บ สาม ราย และสร้างความเสียหายต่ออาคารในเมือง การโจมตีตอบโต้ อิสราเอลโจมตีเมืองโครามาบาดในอิหร่าน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้า คน และเจ้าหน้าที่และทหารจากกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านเสียชีวิต สิบห้า นาย ท่าทีของผู้นำโลก ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย กล่าวว่ารัสเซียได้แจ้งให้อิสราเอลทราบอย่างต่อเนื่อง ว่าอิหร่านไม่มีเจตนาที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ความพยายามในการลดความตึงเครียด อิหร่านยังคงเปิดกว้างสำหรับการทูต แต่การโจมตีของอิสราเอลต้องหยุดก่อน รัสเซียแสดงความเต็มใจที่จะช่วยไกล่เกลี่ยความตึงเครียดระหว่างอิหร่าน อิสราเอล และสหรัฐอย่างต่อเนื่อง ข้อตกลง เจ ซี พี โอ เอ กำหนดให้อิหร่านครอบครองยูเรเนียมที่ได้รับการเพิ่มความบริสุทธิ์เพียง สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานด้านพลังงานนิวเคลียร์พลเรือน และการวิจัย แต่ไม่เพียงพอสำหรับการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ สถานการณ์ยังคงตึงเครียด และทั้งสองฝ่ายยังคงมีการข่มขู่และโจมตีกันอย่างต่อเนื่อง อิหร่านยังคงเน้นย้ำถึงความสำคัญของการทูตและความพยายามในการลดความตึงเครียด ในขณะที่อิสราเอลยังคงตั้งมั่นในการป้องกันตนเอง และโจมตีตอบโต้ต่อการโจมตีจากอิหร่านและกลุ่มที่สนับสนุนอิหร่าน
ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Life is better when shared. ชีวิตดีดีเมื่อมีการแลกเปลี่ยน